เจ้าดอกพยอมถ้าว่าคนเขาขอ แล้วจะทำอย่างไร จะหลบไหม จะหลีกไหม จะเลี่ยงไหม ถ้าเลี่ยงไม่ได้ แล้วเจ้าจะทำยังไงดี ประสบการณ์กับคน โดนของต้องไม่ยอมต้องไม่ยอมและไม่ยอม ทันที ก็หลบไป ก็หลีกไป ไม่ก็หนี เยื้องกลายอย่างที่ ทำทุกที ที่เจอ ของขวาหลบซ้ายของซ้ายหลบขวา พลาดทีพลาดท่าก็หลับตา เสมอ อยากร้องก็ได้ แต่ต้องไปนั่งใต้ลม ให้ลมโชกไปให้ชม ฝากลม เสนอ ดอกไม้จ้า ทำอย่างว่าหรือเปล่าเธอ เมื่อพบเมื่อเจอ ว่าคนบางขอบอก แก้มสาวก็ต้องมีหนุ่มดมไม่ดอกหน้าชม ก็ต้องโดนดมดม ถ้าโลกลมเพราะเจอลมเลยต้องยอมนั่นสิ หลบคนหอมถึงโดนหอมทุกที เก็บดอกไม้สวยๆให้ได้เยอะเลยนะจ๊ะ เพราะว่าหญิงน่ะจะไปร้อยเป็นพวงมาลัยถวายให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับพี่นางขวัญชนกจ้ะ
ได้เลยไหมคะองค์หญิงเดี๋ยวผมฉันเก็บเลยไหมคะ
อย่าลืมนะ ต้องเลือกดอกสวยๆด้วยนะรู้หรือเปล่า
ได้เลยไหมคะ
หอมขวาหลบซ้ายหอมซ้ายหลบขวา ลาดทิ้งลาดท่า ลาดตา
พระองค์เทพราชได้ปลอมตัวมาเป็นกันนักเลง
เสมอ อยากหอมก็ได้ แต่ต้องเป็นนั่งใต้ลม
โอ้โห
ให้ลมชอบไปให้ชม
ตกใจหมด
ฝากลมเสนอ ดอกไม้จ้าทำอย่างว่าหรือเปล่าเธอ เมื่อพบเมื่อเจอ ว่าคนบางขอ
หญิงใดจะงามเหลือเกิน
แก้มสาวก็ต้องมีหนุ่มดม ไม่ดอกหน้าชม ก็ต้องโดนดองดอก เธอหลบลม เพราะเจอลมเลยต้องยอม
แหมบังก็ไม่ได้ด้วย
นั่นสิ ฉันหลบคนหอมถึงโดน
ระวังโอรส
หอ มทุกที เฮ้ย แล้ว
เพราะหลายๆเพราะหลายๆ
รู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จักเลยเพคะ
เฮ้ย ปากหำปากเฮ้ย
องค์หญิงระวังตัวนะเพคะ
เราเข้าไปถามสิเขาเป็นใคร
มึง อะไร
เพคะองค์หญิง
เฮ้ย สิ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ
อ๋อค่ะ
เอ้าไม่พูดงั้นนะ
ปากหำปากหำมาดิปากหำ
ใคร
มึงอะปากหำ
เห็นเหรอ
เออไม่ใช่ พูดคนเราเขาเรียกกันอย่างนี้เพื่อนกันปากหำ
อ๋อ หำหำแล
เออ เราปลอม <laughs> เราปลอมตัวลงมาเล่นแถวนี้ด้วยพูดจะพูดได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
เราปลอมตัวเป็นเรานะ
เป็นลาวเหรอ
เราเฝ้าสวนเราปลอมตัวมาเพื่อจะหาเทพประธานกลับสู่ เสรภูมินคร
เหรอ
อย่าให้เขาจับได้
โอ้ยแล้ว
อย่าให้รู้เป็นใครด้วย
แล้วพูดลาวพูดไม่ค่อยเป็นนะ
ว่าวได้ไหม
ฮะ
ว่าวได้ไหม
ว่าวได้
ว่าวได้ว่าวลาว
ว่าวว่าว
แมนแมนแมนไปไปว่าวไปว่าว
ว่าว ว่าวไปจับ
ว่าวกับเขาเลย
ว่าวตลอดโอ้ไม่ต้องว่าวว่าวคนเดียวได้
ว่าวว่าวลาวเนี่ย
ว่าว ว่าวคนเดียวได้ไม่ต้องพูดกับใคร
พูดคนเดียว มึงก็ไปว่าวกับเขาก่อน
ไม่ชอบ ก็ไม่ชอบพูดกับใคร
เออบักหำนี่ยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นใครคะเนี่ย
เป็นเล่าครับ
เป็นเล่า
เล่าคนเล่า
อ่าแล้วพ่อคุณล่ะคะ
พ่อเป็นเล่า
คุณล่ะคะ
เป็นเล่า
อ๋อแล้วแม่คุณล่ะคะ
ไม้แขวนเสื้อ
เฮ้ย ไม่ใช่คนละลาวกันแล้วนี่มันลาวตากผ้าหรือ
เล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
บ้าปะเนี่ย
คนละเล่า
สันเชื้อชาติเชื้อชาติลาว
คนเล่าคนเล่า
อืมและ มีอาชีพไหมคะ
อ๋อผมผมมีอาชีพครับ
จริงเหรอคะ
ครับผม
ทำอะไรเหรอคะ
เลี้ยงโค้ยครับ โค้ย
คุย
โค้ย
คุย
โค้ย
คุย
เลี้ยงโค้ย
เฮ้ย
ค่ะ
โค้ย
อ๋อ
จากโค้ยโค้ยโค้ยมีเขาโค้ยมีเขา
คือ ควายควาย
อ่า
อ๋อควาย
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
โค้ยมีเขา
คนในกรุงก็อย่างนี้แหละค่ะไม่รู้จัก
โอ้คนใน คนในกรุง
ค่ะ
โค้ยมีเขาโค้ยนี่มีหลายประเภท
จริงเหรอคะคุณ
โอ้โห
ไม่รู้เลยค่ะ
อธิบายเขาฟัง
คือว่าไอ้โค่ยหรือควายเนี่ยมันมีหลายประเภท
หลายประเภท
ค่ะ
ถ้าเป็น ควายควายดำอะ
โคยดำ
อืม
โคยดำ
แล้วถ้าควายตัวขาวขาว
อืม
โคยดอน
อ๋อ
เออ
อืม
แล้วถ้าควายมันอายุเยอะมันแก่ล่ะ
เฮ้ยโคยเหี่ยว
มีงี้ด้วย
โคย โคยง่อมโคยเหี่ยว
อ๋อมันแก่มันแก่
โอ้
โคยโคยมีหลายประเภท
ไอ ไอ้ค่อยค่อยเหี่ยวนี่เหี่ยวมากไหมคะ
มันมันก็ต้องเหี่ยวไปตาม สภาพโคยแหละครับ
จริงเหรอคะ
นี่สงสัย
คุณคะ
ครับ
เอาตรงๆเลยนะคะ
ว่า
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ
ถามได้ตอบได้
คุณพาไปดูคุ้ยหน่อยได้ปะคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
คุณคุณจะดูโคยใครครับ
คุณนะคะ
จะดูโคยผม
ใช่
งามแล้ว
อีหยังอ่ะ
บ่ได้บ่ได้
แต่อยากดูอ่ะ
ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย
นิดนึง
บางวันก็ร้อนบางวันก็หนาวโคย
จริงเหรอคะ
โคยมันหด
ควายตัวมันหด
มันหดมันบกล้าสู้หน้าใคร
อ๋อนิดนึงก็ไม่ได้เหรอคะ
นี่นี่เราหรือโคย
บ่บ่ได้บ่ได้
บอกบ่ได้บ่ได้
อยากดูอ่ะ
บ่บ่ได้จุงมา
บ่
อยากดูแล้ว
บ่ได้เอามา
องค์หญิง
ว่ายังไง
มึงก็อยากให้เขาเห็น
ก็เขาอยาก
เป็นคนลาวไหมคะ
แต่งตัวเหมือนพ่อม่ามึงอะ
คนลาวเหรอ เดี๋ยวหญิงเข้าไปคุยเองดีกว่า
ไหมคะ
สวัสดีจ้ะ
วัดดีเอ้ยโอ้
ดีครับ
เอ่ออะไรอ่ะ
งอน
วัดดีวัดดี
สวัสดีจ้ะ
ข่อยวัดดีเด้อ
ได้ข่าวว่าเป็นคนลาวเหรอจ๊ะ
แม่นแม่นแม่น
เป็นลาวเอาแล้วเป็นมานานหรือยัง
แม่น เป็นเมื่อกี้
แง่นั่นแล้ว
นานแล้วสิ
นั่นแล้ว
อ๋อ
<laughs> ตกใจ
เป็นลาวแล้วมาทำอะไรในอุทยานหลวงของหญิงละจ๊ะ
คอยคอยเป็นเล่าเฝ้าสวน
เป็นลาวเฝ้าสวน
แม่นแล้ว
แต่ว่าถ้าหากว่าหญิงเนี่ยดูจากรูปร่างลักษณะท่าทางดูจากผิวพรรณวรรณะแล้วเธอไม่น่าจะมาเป็นลาวเฝ้าสวนได้เลยนะ
ตัวอะไรอ่ะ อืม
ดูเหมือนคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีสง่าราศียังไงก็ไม่รู้นะ
ตาถึง
เนี่ยเห็นไหมยิ่งพ่อหนุ่มคนนั้นนะดูสิเนี่ยแหมมีสถุนจริง
แน่ตะกุล
สกุลสกุลแม่นแม่น
ๆอ๋ออาจารย์สกุล
ตะกุล
อ๋อ
ครับแม่หญิงอ่ะคิดมากไปบอ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ก็
ถามชื่อชื่ออะไร
กูไม่ได้ตั้งชื่อมา
เรา
อ้าว
เราเราไม่ซื้อ
ชื่ออะไรวะ เรามีอะไรอ่ะ
ไอ้
อะไรนำหน้า
ไอ้ไอ้ไอ้
อะไรวะอะไรเล่า
อ่า ประยุทธ์ประยุทธ์
ไปหยุดเลยหยุดไหนของมึงเล่ามาไกลด้วย
ไป ประยุทธ์วงคำเหลา
อ๋อเรามันก็ไม่เอาไม่เอาหยุดไม่เอาชื่อ
เราบอก เออบุเลงบุเลงน้อง
คอย ว่าบอกนายคำอินนายคำอิน
ชื่อหนานคำอิน
<laughs> แม่นแล้วแม่นแล้วไม่ยิ่ง
ชื่ออะไรจ๊ะ
ปักธงทู
อ๋อเออ
คือคอยเดินมา
จ้ะ
ได้ยินเสียงเพลงเพราะไม่รู้ว่าใครร้องก็เลยเดินดุ่ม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 มาว่าผ่านเขามาหลายลูกเลยโอ้ยพอมาเห็นแม่เห็นข้างหลังยังงามพอเห็นข้างหน้าอุ้ยงามโปดงามโปดโปดโปดเลย
งามงามดูยังไม่คนนู้น
คน เออ ดูแน่งามโปดเลย
สวยไปทุกจุด
น่ะ
สวยจนบ่มีที่ติ
เออ
สวยจนไม่น่าจะจุดตินะมึงนะให้ขึ้นป้องเมน
ถูกยังไงอ่ะ
ชมใช่ไหมเนี่ย
น่าขึ้นป้องเมน
อ๋อ
สวยสวย
เขาชม
แม่หญิงสวยงามคอยคอยบอกเลยว่าโอ้ยนาฮักนาฮัก
น่าฮัก
คนอะไรโมโหนี่ปากนิดจมูกหน่อยตากลมกลมมันไข่ห่านดูนั่นน่ะทำไมมีตั้งหูน่ะหูกลางเลยน่ะนี่น่ะปิดไปแล้ว
ชมมันเนี่ย อีนุ่นก็รูปร่างเหมือนตอมัน
ตรงมันเป็นไง
กูเดินไปแล้วเดินไปดูแล้ว
ตรงนั้นน่ะเหรอ อ่า
สรุปว่าชมหญิงใช่ไหม
คือ ชมชมบ่เป็นว่าคอยไปเก็บดอกไม้มา
จ้ะ
คือว่ามันมันสวยมันหอมนะมันเหมาะกับแม่หญิงคนงามงามงามโปรดแบบนี้
ปากหวาน
คอยให้แม่หญิงเก็บเอาไว้
ให้หญิงละจ้า
แม่นแล้ว
เก็บไว้
หนานคำอินรู้หรือเปล่าตั้งแต่ที่หญิงเกิดมานะ ยังไม่เคยมีชายใดเลยที่มามอบดอกไม้ให้กับหญิงแบบนี้ เออและอยู่ๆหนานคำอินก็มาให้ดอกไม้กับหญิงเออมันหมายความว่าอะไรล่ะจ๊ะ
โอ้ย แล้วข่อยจะตอบถูกบ่ <laughs> คือว่า คือ มันมันเป็นสื่อไงเป็นสื่อบอกความฮักที่
เขินน่ะ
ผู้บ่าวมีให้กับผู้สาว
ยิ้ม
เออ แม่หญิงยิ้มอะไรอะ
เขิน
เก็บเงือกเก็บเงือกเลยเร็ว โอ้เงือกเยอะเลย
เขินมากไง
แม่หญิงด้อยก็ได้
อะไรอ่ะ
<laughs> เอาด้วยก็ด้วยก็แม่หญิงครับผมครับผม
อ๋อ
คือคือพูดเพราะภาษาอีสานเขาครับด้วยก็ด้วยคือครับผม
เหรอจ้าหนานคำอิน
ด้วยก็ได้
เออบักทุกทู
โดยกระเดา
เฮ้ย
เอ๊ะกระด้อย
มึง มึงคอจะแหกก็แทงตลอด
ก็คิดว่าลืมไปแล้วมึงมาทำสุ่มสี่สุ่มห้า
เออ
คือ
หมายถึงความความรักเออ
คือ ก็บอกตรงๆเลยตรงๆเป็นผู้ชายบอกตรงๆคอย
มันว่า
คอยชอบคอยรักแม่หญิง แต่แม่หญิงจะรับรักคอยได้บ่
เออคงว่าไดเนาะ
ย้ำให้หมด
เราที่ไหนเนี่ย
ย้ำให้หมด
รับรักคอยได้บ่
เอ๋ก็บอกว่าบ่ไดบ่ไดเนาะ
เอาให้หมดย้ำเลย
ได้บ่ได้บ่
พอด้อยก็ด้อย
เออ
เอ๊ะ
ตกลงแล้วตกลงแล้ว
เออ
คอยบอกตรงๆเลยไม่เคยเห็นใครงามแบบนี้มาก่อน
ไม่ต้องชมมากเขาเขิน
โอ้ยงามงามงามโปดงามโปด
จริงใจหรือเปล่าเนี่ย
จริงใจคอยจริงใจ
สาบาน
สาบานเลย
ให้ฟ้าผ่าตาย
ให้ผ่าตรงนู่น อย่ามาผ่าตรงนี้อันตราย แม่งามลำสวยโป๊ะเลยโอ้โห <laughs> บ่ต้องเขินบ่ต้องเขิน
เขินจังเลย
แม่เนื้อหอมที่แทบจะตรอมใจ
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง
ตาย หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่
กลับขอบคุณนะครับ
ต่างมายื่นใบมือสมัคร
มาบนเปลี่ยนเลย
รู้ได้ยังไง
ที่รักเธอ หลงละเมอแทบตายชักแต่ไม่กล้าจะบอกรักอยากแอบทักบอกรักเธอ
ทั้งโลกยังกลมลมยังโชยแค่ดอกลา
ลมโชย
มาหลอกกันแล้วอย่ามา ให้สาวตั้งตารอเพลอ ที่พูดออกไปจะเชื่ออย่างไร น้ำใจเธอกลัวต้องครึมซึมเออ
อืม
รักเธอ หมดใจ
น้ำตาลใกล้หมดหมดหรือจะอดกินน้ำตาล
แต่ถ้าลงรสหวาน
ทำไมอ่ะ
อาจถูกน้ำตาลฆ่าได้
ใจเดียวที่มีจะไม่หนีไปให้ใคร
จริงนะ
สี่ห้องหัวใจพี่ยอมตายเพราะความหวาน น้ำตาลข้าหมดตอนที่หมดเพลอตน
แต่คำหวานมาฆ่าคนตอนที่ตนสงสาร
ถ้าหลงยังโกลกโลกยังกลมแม้สงสาร
ทำไมล่ะ
เพียงได้ลิ้มชิมหวานตายเพราะน้ำตาล ก็ยอม น้ำตาลใกล้หมดหมดหรือจะอดกินน้ำตาล
แต่ถ้าลงรสหวาน
มันเป็นไงอ่ะ
อาจถูกน้ำตาลฆ่าได้
ใจเดียวที่มีจะไม่หนีไปให้ใคร
สัญญานะ
สี่ห้องหัวใจพี่ยอมตายเพราะความหวาน น้ำตาลข้าหมดตอนที่หมดเพลอตน
แต่คำหวานมาฆ่าคนตอนที่ตนสงสาร
ถ้าหลงยังโกรกโลกยังกลมแม้สงสาร
เมื่อไปเลย
ทำไม
เพียงได้ลิ้มชิมหวานตายเพราะน้ำตาล ก็ยอม
เชื่อได้แน่นะ
เชื่อข่อยได้ข่อยจริงใจเด้อ
กลับบ้านกลับบ้านเถอะ
อ่าไอ้บักบักทุ่งทู
หมดตัวแล้ว
เฮ้
ไปนี่ดึงหมดเลย
เชื่อ
พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับพี่น้อง เฮ้ เฮ้ เฮ้ย
ขอบคุณครับ โอ้คนงามสามวัยพบเธอคราใด
ขอบคุณครับสำหรับยายน้องที่มาจากวงคอง
หัวใจแทบหล่น จะไปได้มาเพ้อ
เป็นประจานลำละลายครับ
วนเสียจนเป็นบ้า
ก็สวัสดีครับ
อย่ามาทำลวงหลอกผู้ชายที่ก็ชอบ
น้องน้ำเพชร แล้วก็พระเอกน้องบิ๊กครับกราบขอบคุณใหญ่น้องครับ
ผู้ชายปากหวาน
น้องเอ๋ยฟังพี่
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจ
ตัดไมตรีกลัวพี่ยังรัก ถ้างั้นสาบานก็ได้ พี่ประวังวิงวอนน้องเอ๋ยอย่าคอนอย่างอนง่ายๆ
อย่าใจเร็วด้วย ได้เพราะเมื่อไหร่จะเปิดใจให้รอ
ชมความสวยงามด้วยหน้าเวทีจากพระเอกนางเอกคู่รักคู่นางพระเอกน้องบิ๊กพร้อมกับนางเอกน้องเพชรพร้อมกับแดนเซอร์สาวสวย ตรงไหน
น้องเอ๋ยฟังพี่อย่าตัดไมตรีตัวพี่อย่างนั้น
จะเชื่อได้กี่วัน
ถ้างั้นสาบานก็ได้พี่มาเว้าวิงวอนน้องเอ๋ยอย่าคอนอย่างอนง่ายๆ
อย่าใจแล้วด่วนได้เพราะเมื่อไหร่จะเปิดใจให้
พอเมื่อใดจะไปสู่ขอ
รอ กนกวันลูก
แววเสียงของพระมารดา
หญิงไปก่อนไม่พบกันใหม่นะเจ้าหนาคำอิน
คือเธอ